ไหมฮะว่าภาษีการทำสงครามการค้าเนี่ยคือเหมือนกับเผาบ้านตัวเองแล้วก็หวังว่าควันไฟมันจะลอยไปที่เพื่อนบ้านแล้วก็ทำให้เพื่อนบ้านแสบตานะครับผมซึ่งมันกระทบแน่นอนทั้งต่อเงินเฟ้อมันกระทบแน่นอนทั้งต่อเศรษฐกิจนะ เสี่ยงเพราะว่าพอผลตอบแทนพันธบัตรมันสูงขึ้นมากพวกนี้เนี่ยรัฐบาลไม่ชอบโดยเฉพาะคุณทรัมป์ไม่ชอบมีสองทางทางหนึ่งก็คือบอกให้คุณลดดอกเบี้ยมากขึ้นทางที่สองคือสั่งให้เฟดทำ คิว อี ถ้าเงินเฟ้อกำลังขึ้นแต่ไปเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ก็จะคุยกันว่าอเมริกาเป็นแบงก์กงเต็กหรือเปล่า ภาพของระบบการเงินโลกในปัจจุบันเนี่ย มันอยู่ด้วยความเชื่อมั่น เราเชื่อมั่นว่ากระดาษที่พิมพ์โดยธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ยเป็นกระดาษที่มีค่ามีน่าเชื่อถือมีสิ่งที่รองรับเราเลยก็ยังถือกันทั่วโลกค้าขายกันทั่วโลกเมื่อใดที่ความเชื่อมั่นนี้หายไป ก็จบนะครับผมระบบการเงินโลกทั้งหมดก็จะจบได้
จบรอบนะครับไอสิ่งที่คุยมาเมื่อกี้จบรอบหมดนะครับ คือถ้าสหรัฐ ถดถอยลงหมดครับลงทุกประเทศ
พลิกเลย
ลงหมดทุกประเทศครับ ไม่เคยมีที่สหรัฐลงแล้วประเทศอื่นไม่ลง <laughs> นะครับ
คือแน่นอนการแข่งขันการที่พยายามปรามในเรื่องการแข่งขันซึ่งเนี่ย involution มันคือการแข่งเหมือนเหมือนงูแล้วไปกินหางตัวเองอ่ะมันแข่งกันจนเลือดสาดเราเคยคงได้ยิน
ค่ะ
Red Ocean เนี่ยมันไม่ใช่ Red Ocean ธรรมดามันคือ Blood Ocean อ่ะมันกัดกันจนเลือดตายหมดเพราะว่าคนจีนเขาแข่งในเรื่องเก่งในเรื่องของการแข่งขันใช่ไหมฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้มันเลยไปไหนไม่ได้แล้ว price war ก็เหมือนสงครามส่งด่วนอ่ะตายกันทั้งหมดนะถ้าถ้ายังทำอย่างนี้อยู่ฉะนั้นการคุมเนี่ยจริงๆมันถูกต้อง
ใครที่อยากเริ่มต้นเรียนรู้การเทรด Futures และ Options แบบเข้าใจง่ายและใช้ได้จริง ตลาดหลักทรัพย์กำลังจัดแคมเปญ twenty-one Day Challenge ที เอฟ เอ็กซ์ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ภารกิจท้าทายให้คุณปูพื้นฐานการเทรด จนพร้อมเริ่มได้จริงภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน คุณจะได้รับ Playbook คู่มือปูพื้นฐาน เรียนผ่านวิดีโอจากกูรูตัวจริง และมีภารกิจให้ทำ พร้อมลุ้นรับรางวัลรวมกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สแกน คิว อาร์ เพื่อลงทะเบียนเลยวันนี้ถึง สามสิบ กันยายนเท่านั้น
ตัวสกัดดาวรุ่งนะคะ ตัว headwind มันก็กำลังก่อตัวขึ้นที่อเมริกา นั่นก็คือเรื่องของเงินเฟ้อ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นผลจากภาษีของคุณทรัมป์นะคะ
ครับ
เรายังใช้กรรมกับภาษีคุณทรัมป์ไม่จบนะคะ มันเกิดขึ้นในช่วงต้นปี แล้วมันมีผลบังคับใช้เนี่ยคือเพิ่งจะสิงหาคมเองนะคะ ดังนั้นวันนี้คือ เจ็ด กันยายน หนึ่งเดือนเต็มๆพอดีนะคะ มันอาจจะยังเป็นช่วงที่ต้องรอดูว่าตกลงแล้วมันจะทำให้เงินเฟ้อในอเมริกาพุ่งไหมเศรษฐกิจเขาจะแย่หรือเปล่า
ครับ
และสุดท้ายเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาที่เป็นเศรษฐกิจใหญ่ คือถ้าเขาล้มเราก็ต้องเจ็บเหมือนกันนะคะ อยากให้ดรออสตินแชร์มุมมองเรื่องของทั้งภาษีทั้งเศรษฐกิจอเมริกาหน่อยว่าเขาจะมีอะไรใหม่ๆมาเขย่าโลกอีกไหมคะในช่วงที่เหลือของปีนี้
ครับก็ ใหม่ๆใหญ่ๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีมากแล้วเพราะว่าตัวเรื่องของสงครามการค้าตัว reciprocal tariff ภาษีต่างตอบแทนนี่ก็มีการประกาศแล้วแล้วก็จะมีการ revise ทุกๆหกเดือนใช่ไหมครับผมซึ่งคุณทางฝั่งของทีมของ White House ใช่ไหมทำเนียบขาวเขาก็จะมาประกาศหน้าเว็บไซต์เขานะใครที่ทำผิดกฎหรือว่าเขาไปตรวจพบว่าใครเรียกว่ามีสวมสิทธิ์ transshipment อะไรต่างๆเขาก็จะมาประจานแล้วเขาก็จะขึ้นภาษีประเทศนั้นนะครับผมก็เรียกว่าเหมือนคุณคุณครูเลยนะมาชี้ชี้ชี้อะไรต่างๆนะครับผมคราวนี้เนี่ย ประเด็นเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปต่อก็คือจะถ้าประเด็นที่อาจจะต้องจับตานี่คือเรื่องของด้านธนาคารกลางนะครับผมที่ผมอาจจะ concern ในในจุดนี้หน่อยแต่ก่อนที่จะไปในด้านนั้นนะครับผมผมมาตรงนี้ก่อนในเรื่องของผลของภาษีซึ่งมันเพิ่มขึ้นแล้วนะจาก สองเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้าเนี่ยนะฮะที่เป็นเฉลี่ยขึ้นมาเป็น สิบแปดเนี่ยเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับผมนะ
ค่ะ
ข้อดีของภาษีนะฮะสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยผมว่ามีข้อเดียวหรือข้อใหญ่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของรายได้ที่จะเข้าสู่อเมริกานะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะเป็น สามถึงสี่ แสนล้านในในปีปีหนึ่งก็สูงกว่าหลายสำนักรวมถึงของ Yale Budget Lab ที่เขาคาดการณ์กันนะครับผมสิบปีเนี่ยอาจจะเป็นสี่ล้านล้านอะไรเงี้ยตัวนี้จะเป็นตัวช่วยลดการขาดดุลการคลังได้บ้างแต่อย่างที่ผมเรียนเสมอใช่ไหมฮะว่าภาษีการทำสงครามการค้าเนี่ยคือเหมือนกับเผาบ้านตัวเองแล้วก็หวังว่าควันไฟมันจะลอยไปที่เพื่อนบ้านแล้วก็ทำให้เพื่อนบ้านแสบตานะครับผมซึ่งมันกระทบแน่นอนทั้งต่อเงินเฟ้อมันกระทบแน่นอนทั้งต่อเศรษฐกิจนะกระทบต่อเงินเฟ้อก็กระทบต่อเศรษฐกิจนี่ก็ค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าภาษีเนี่ยมันเหมือนมีสามอย่างเนอะคือมันอยู่ๆก็ขึ้นราคาสินค้าคนรับถ้าไม่เป็นพวกเราก็คือผู้ส่งออกไปอเมริกาใช่ไหมเราก็อาจจะต้องลดราคาเพื่อไปช่วย support เขาไม่งั้นก็ผู้นำเข้าก็คือตัว produce ตัวตัวฝั่งผู้นำเข้าเพื่อจะเอามาผลิตแล้วก็ส่งออกอีกทีหรือว่าเอามาส่งออกเลยอย่างพวก Walmart Target อะไรพวกนี้ก็ต้องแบกรับไว้เองหรือไม่งั้นก็ส่งผ่านไปให้ตัวผู้บริโภคผ่านราคาที่สูงขึ้นนะฉะนั้นไม่ว่าด้านไหนเนี่ยมันมันมันต้องออกในสามด้านนี่แหละนะครับผมถ้ามันออกไปในฝั่งของผู้บริโภคเยอะๆแล้วผู้บริโภคเศรษฐกิจเริ่มชะลอลงอย่างที่น้องเอ็ดดี้ว่าอะไรต่างๆก็กระทบเศรษฐกิจเขา ถ้ามันเรียกว่าผู้บริโภครับได้เศรษฐกิจยังดูร้อนแรงอะไรต่างๆเนี่ยราคามันก็จะเพิ่มขึ้นเงินเฟ้อก็จะสูงขึ้นนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่ตัวเรื่องของ ตัวผู้นำเข้าฝั่งเขาจะยังสามารถรับได้ก็คือต้องแบกรับไว้เองก็จะกระทบ margin เขานะกระทบ margin เขาก็ลงทุนในหุ้นอเมริกาก็อาจจะเริ่มเสี่ยงขึ้นหรือไม่งั้นส่งผ่านมาบ้านเราหุ้นผู้ส่งออกเราก็จะมีความเสี่ยงขึ้นฉะนั้นเนี่ยมันออกมา สามสี่ ทางอย่างอย่างที่ได้เห็นนะครับผม นะถ้าดูในของ Yale Budget Lab เนี่ยนอกจากเศรษฐกิจที่เขามองเอ่อคือในฝั่งของเศรษฐกิจที่ชะลอลงเนี่ยเอ่อเขาเขามองว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะ จี ดี พี อาจจะลงกว่าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าๆในกรณีจากกรณีฐานลงไปนะครับผมนะผมอาจจะมองเห็นต่างนิดนึงผมมองว่าผลต่อเศรษฐกิจอเมริกาอาจจะไม่ค่อยแรงผมยังเชื่อว่าเศรษฐกิจอเมริกายังค่อนข้างร้อนแรงในในระดับหนึ่งนะครับผมนะแต่ผลจะไปกระทบกับในเรื่องของเงินเฟ้อที่มากขึ้นเป็นหลักนะครับคราวนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นใน
ค่ะ
ในระยะต่อไปนะครับผม ด้วยความที่ผมเชื่อว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะมีแนวโน้มค่อยๆเพิ่มมากขึ้นนะครับผมปัจจุบันเงินเฟ้ออเมริกาอยู่ประมาณ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด เนี่ยจะวิ่งไปไปแถวๆ สามจุดห้า สามจุดหก ในปลายปีจนถึงต้นปีกลางปีหน้าคือวิ่งค่อยๆวิ่งเพิ่มขึ้นและตัวที่เฟดใช้ชี้วัดจริงๆ ก็คือ Core พี ซี อี ปัจจุบันล่าสุดอยู่ สองจุดเก้า ถ้าดูในคาดการณ์ของเขาที่ สามจุดหนึ่ง ก็คืออยู่อีกไม่ไกลนะครับผมฉะนั้นมันมันค่อยๆ build up เราไปดูในไส้ในนะครับผมในเรื่องของตัวเงินเฟ้อเนี่ยไปดูแตกลาย sector เลยมันขึ้นทุกตัวนะจะเรื่องของเสื้อผงเสื้อผ้าอาหงอาหารตัวเรื่องของ ค่าใช้จ่ายด้านด้านบริการทางการแพทย์หรือว่าการพักผ่อนหย่อนใจอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นหมดฉะนั้นเราค่อนข้างกังวลอย่างนี้นะฮะ การที่ ถึงแม้ตลาดแรงงานเนี่ยจะมีทิศทางที่เรียกว่าชะลอลงในช่วงที่ผ่านมานะครับผมขออนุญาตก็อันนี้ก็สะท้อนจากที่น้องเอ็ดดี้ว่านะครับผมตัวเรื่องของตลาดแรงงานล่าสุดที่โตมาค่อนข้างแผ่ว แต่ถ้ามุมของผมเนี่ยผมมองว่ามัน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 เป็นไปตาม cycle ของอเมริกาที่เรียกว่า soft landing มันจะค่อยๆลดลงถ้าเราเอามาหารเฉลี่ยสามเดือนแล้วก็มาเทียบกับตัว เอ ดี พี การจ้างงาน
เอกชน
ภาคเอกชนใช่ซึ่งวัดจาก payroll จากเงินเดือนเนี่ยนะจะเห็นว่ามันไปด้วยกันเลยแล้วมันนำมาอยู่หน่อยนึงตรงกราฟกลางนะครับผมและที่น่าสนใจคือมันมันจะนำ เอ ดี พี จะนำตัวเรื่องของ non farm อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง และ มันเริ่ม pick up หน่อยๆนะครับผมก็ก็ใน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 มุมที่ว่าถึงถึงแม้มันจะ uptick นิดนิดหน่อยที่ที่คงต้องติดตามดูต่อไปแต่ผมว่ามันไม่น่าจะแรงมากนะครับผมนะอพอไปดูทั้งไส้ในเรื่องของการจ้างงานอะไรต่างๆเนี่ยก็คือยังพอไปได้ในระดับหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งภาคภาคบริการนะครับผมแล้วถ้าเผื่อเราไปเทียบกับว่าเฮ้ยภาคการผลิตเองดัชนี พี เอ็ม ไอ เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่มันก็เริ่มฟื้นขึ้นแล้วเนี่ยมันก็เออมันก็น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่เศรษฐกิจเขาก็ก็ก็คงอาจจะมีผลกระทบบ้างนะครับผมแต่ไอ้ point ที่ค่อนข้างกังวลในเรื่องของการจ้างงานเนี่ยมันไอ้การเงินเฟ้อเนี่ยมันจะกระทบต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เฟดจะส่งสัญญาณในเรื่องของการลดดอกเบี้ย คือผมมองว่า แน่นอนความเสี่ยงในเรื่องตลาดแรงงานมันก็มีแต่ความเสี่ยงเงินเฟ้อมันก็มีถ้า เป็น central banker หรือว่านัก นักการธนาคารกลางซึ่งยึดมั่นในวิชาการเนี่ย เขาควรที่จะยึดตัวแรกมากกว่าตัวหลังคือเรื่องของเงินเฟ้อมาก่อนเพราะเงินเฟ้อเป็นปัจจัยทางด้าน ทั้งปัจจัยทางเศรษฐศาสตร์และปัจจัยทางจิตวิทยาด้วยนั่นคือถ้าเผื่อใครกังวลว่ามันเกิดเงินเฟ้อของมันจะแพงขึ้นแล้ววิ่งเข้าไปซื้อของของมันจะแพงขึ้นทันทีใช่ไหมแล้วมันก็skyrocket ขึ้นไปได้เรื่อยๆซึ่งเฟดเคยพลาดมาแล้วจากในเรื่องของตอนที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นตอนเมื่อ สองสาม ปีก่อนแล้วไม่รีบที่จะ ไม่รีบที่จะ ขึ้นดอกเบี้ยนะครับผมจะเห็นว่าอย่างเอากราฟภูเขาขวามือบนนี้ก็ได้นะครับผมที่ที่เห็นเนี่ยตอนที่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยน่าจะเป็นประมาณเดือนเมษาพฤษภาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตอนนั้นเงินเฟ้อวิ่งขึ้นไป แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเปลี่ยนก่อนหน้านั้นบอกว่าเงินเฟ้อเป็น
ชั่วคราว
transitory เป็นชั่วคราวเป็นนะฮะพอขึ้นไปก็เลยทำให้เขาต้องขึ้นเงินเฟ้อเอ่อขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อคุมไอ้เงินเฟ้อ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้ลงมาและตอนขึ้นในเงินเฟ้อเริ่มลงแล้วนะครับผมมันมันเป็นมันมันมันแหลกนะมันค่อนข้างแหลกฉะนั้นผมเลยค่อนข้างกังวล แต่ point ที่น่าสนใจก็คือว่าเรื่องของเงินเฟ้ออเมริกาเนี่ยก็คือว่า ถึงแม้มันจะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงก็แล้วแต่แต่ที่เห็นแน่ๆคือแรงกดดันของคุณทรัมป์ กดดันหนักมากนะต่อเนื่องตอนตอนแรกก็กดดันคุณโพเวลว่าไม่ฉลาดอย่างง้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็มัวแต่ขึ้นดอกเบี้ยสูงอยู่ได้ยุโรปเขาลดแล้วอะไรต่างๆพอไม่สนใจก็เริ่มไปกดดันว่าสร้างตึก มีปัญหานะไปเดินตึกอะไรใส่หมวกขึ้นมาแล้วก็ไปชี้อะไรเงี้ยบอกว่าเนี่ยคุณสร้างตึกแพงไป สามพัน ล้านคุณโพเวลถ้าถ้าเห็นใช่ไหมเอามาดูบอกอ้าวคุณไปรวมตึกเก่ามาสร้างเมื่อ
ค่ะ
สองสาม ปีที่แล้วมาใส่ด้วยอะไรเงี้ย พอพอด้านนี้ไม่ได้หันไปบี้ผ่านตัวคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ท่านหนึ่งก็คือคุณลิซ่าคุกนะครับผมที่ที่บอกว่าท่านมีปัญหาในเรื่องของการ register หนี้ต่างๆเนี่ยตัวหนี้บ้านเนี่ยนะครับผมหนี้สินเชื่อที่อยู่อาศัยว่าเป็นเป็นบ้านหลังแรกสองที่อะไรผิดหลักอะไรเงี้ย ก็เนี่ยมันเป็นการแทรกแซงมากขึ้นซึ่งผมกังวลอย่างนี้ครับคุณกีตาร์ท่านผู้ชมน้องเอ็ดดี้นะครับก็คือว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันมีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับจริงๆจริงๆพวกเราคงรู้จักกันนะฮะของคุณเลดาริโอซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเขาเนี่ยมองภาพเหมือนกันว่าในรอบร้อยปีเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนผู้นำของโลกนะฮะประเทศที่เป็นผู้นำของโลกนะครับผมซึ่ง
ค่ะ อืม
จริงๆเจ็ดสิบห้าบวกลบยี่สิบห้าปีนะครับผมซึ่งเจ็ดสิบห้าปีเนี่ยมันครบไปแล้วตั้งแต่ปีประมาณสองพันยี่สิบกว่าๆ
ค่ะ
คราวนี้สิ่งที่จะไปต่อเนี่ยมันเรื่องของตัว วิกฤตไหนล่ะที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งเขามองว่าคนที่จะมาต่อไปคือจีนอยู่เขามองว่าวิกฤตที่จะเกิดขึ้นคือวิกฤตตัวหนี้สาธารณะนะเพราะว่าอเมริกานี่กู้หนี้ยืมสินมามหาศาลมากซึ่งก็จริงอยู่นะฮะรายได้ห้ารายได้ประมาณรายได้ได้จากภาษีห้าการใช้จ่ายต่อปีในเจ็ดขาดดุลปีละสองล้านล้านตลอดเวลานะครับผมนะ point ที่น่าสนใจคือที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ bond yield มันยังอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำและเราจำกันได้ก่อนหน้านี้สองปีก่อนมันคือ inverted yield curve
ค่ะ
inverted yield curve เป็นสัญญาณของวิกฤตก็จริงแต่ จะเกิดวิกฤตก็ต่อเมื่อมันกลับมาเป็น normal มันเป็น uninverted แล้วความชันมันจะขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะผมลองไป track ดูเนี่ยตาม สามสี่ period เนี่ยเป็นภาพอย่างนี้เลย point คือว่าถ้ามุมมองของผมเป็นจริง คือความเสี่ยงเงินเฟ้อมีมากขึ้น แต่เฟดยังจะบีบให้โทษครับ รัฐบาลยังจะบีบให้เฟดลดดอกเบี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คนจะเริ่มกังวลเงินเฟ้อเพิ่มมากขึ้น ตอนแรกเนี่ย ตอนนี้เริ่มเห็นทรายบ้าง พันธบัตร สามสิบ ปี ทั่วโลกนี่ขึ้นไปเป็นแถวเป็นแนว ซึ่งมันไม่ใช่ปรากฏการณ์เดียวนะ ในฝรั่งเศส ในเยอรมัน ในญี่ปุ่นอะไรต่างๆ เริ่มเริ่มเห็นภาพเช่นนี้ มันจะค่อยๆไล่ดึงขึ้น สิบ ปีขึ้นมา ค่อนข้างเรื่องคือตอนนี้ สิบ ปีเนี่ยยังกังวลในเรื่องของความเสี่ยงด้านด้านเศรษฐกิจตามที่น้องเอ็ดดี้ว่าอยู่เลย เพราะว่าการจ้างงานต่ำเนี่ย แต่ถ้าเศรษฐกิจมันไม่ได้แย่อย่างที่ผมมอง แต่เงินเฟ้อมันจะวิ่งขึ้นมาเนี่ยความคาดหวังเงินเฟ้อบวกกับการขาดดุลการคลังของรัฐบาลเนี่ยมันจะดันให้ยิวสิบ ปีเด้งขึ้นเยอะ ในขณะที่ตัว สอง ปีจะต้องถูกกดลงจากเฟด ความชันจากปัจจุบันที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า จะวิ่งขึ้นประมาณเป็นประมาณหนึ่งถึงหนึ่งจุดสอง ในช่วงปลายปีกลางถึงถึงกลางปีหน้า คราวนี้เป็นความเสี่ยง เสี่ยงเพราะว่าพอผลตอบแทนพันธบัตรมันสูงขึ้นมาก สิ่งที่ พวกนี้เนี่ยรัฐบาลไม่ชอบ โดยเฉพาะคุณทรัมป์ไม่ชอบ
ค่ะ
เพราะว่ามันทำให้ต้นทุนการกู้ยืมของรัฐบาลแพง ต้นทุนการกู้ยืมของเอกชนก็แพง เพราะว่าเวลาเราคิดไอ้ตัวเรื่องของ risk free rate เนี่ยใช่ไหมที่มาคำนวณตัว ดับเบิลยู เอ ซี ซี อะไรต่างๆเนี่ยมันใช้ สิบ ปีทั้งนั้นนะ ฉะนั้นพอมันแพงขึ้น มีสองทาง ทางหนึ่งก็คือบอกให้คุณลดดอกเบี้ยมากขึ้น ทางที่สองคือสั่งให้เฟดทำ คิว อี ถ้าเงินเฟ้อกำลังขึ้น แต่ไปเพิ่มปริมาณเงินเข้าไป สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ก็จะคุยกันว่าอเมริกาเป็นแบงก์กงเต็กหรือเปล่า เพราะพิมพ์กันเยอะแยะเยอะแยะต่อเนื่องที่ผ่านมามันมีภาพอย่างนี้ แต่ว่าคนยังเชื่ออยู่ได้ เพราะว่ามันไม่มี alternative แต่ถ้ามันมีความเสี่ยงอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้น ในขณะที่ที่อื่นก็พึ่งพาอเมริกาได้น้อยลง หันมาถือทองมากขึ้น หันมาในถ้าในมุมผมก็ตัวยูโรมากขึ้นเยนมากขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นความเสี่ยงทำให้เกิดวิกฤตดอลลาร์ได้ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้น ผมมองว่ามันเป็นความเสี่ยง
ค่ะ
เพราะว่าที่บอกว่าไม่ได้เกิดขึ้นเพราะผมคาดการณ์ จี ดี พี ปีหน้าของอเมริกาดีกว่าปีนี้หน่อยๆ คือคาดว่าถ้ามันจะรอดจากภาพนี้ได้นะจากต้นปีไปจนถึงกลางปีหน้าเนี่ยเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยได้บ้าง ปีนี้ลดได้สองครั้ง ปีหน้าอาจจะลดได้ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แต่วันว่า irony มากเลยหรือว่าย้อนแย้งมากเลยวันว่ามีผู้ว่าเปลี่ยนจากคุณโพเวลเป็นท่านอื่น ซึ่งคุณทรัมป์จะจะจะแทรกแซงเข้าไปก็คือในเดือนเดือนพฤษภา กลายเป็นว่าเฟดท่านใหม่ไม่สามารถลดดอกเบี้ยได้ และไม่ทำ คิว อี ไม่ทำในตัวการอัดฉีดแต่ถ้าทำความเสี่ยงมามหาศาลมากฉะนั้นความผันผวนที่คุณกีตาร์กังวลเนี่ยปีหน้าประเด็นนี้เป็นประเด็นหลักครับผมครับ
ค่ะ ในเชิงที่เป็นการวางแผนจากมุมของเศรษฐกิจมุมของภาพใหญ่นะคะไปจนถึงการจัดพอร์ตเพื่อรับกับสิ่งที่เป็นความเสี่ยงซึ่งมันมีเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ภาพบวกเท่านั้นนะคะ ดรและ InnovestX แนะนำยังไงคะ
ก็ในภาพใหญ่เข้าใจว่าทางฝั่งของกลยุทธ์เราเราก็มองภาพว่าตัวเรื่องของหุ้นไทยก็ยังสามารถที่จะไปต่อได้นะจริงๆตั้งแต่เริ่มต้นมาว่าภาพในเรื่องของเศรษฐกิจ politics แล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยมันเคลียร์ในระดับหนึ่งนะฮะฟังน้องเอ็ดดี้ด้วยก็เชื่อมั่นมากขึ้นด้วยนะครับผมเพราะว่าก็เนี่ยเราก็มองภาพอยู่ตั้งแต่ว่าเฮ้ยมันเริ่มถ้าสังเกตน่าสนใจว่ามันค่อยๆเริ่มหุ้นมันเริ่มขึ้นมาตั้งสักพักหนึ่งแล้วนะก่อนที่ภาพการเมืองอะไรต่างๆมันยังไม่เคลียร์อะไรต่างๆนะเนี่ยมันมันจะเป็นภาพชัดเจนขึ้นว่าว่าถ้าเศรษฐกิจมันเรียกว่า
ค่ะ
หุ้นมันนำหน้าเศรษฐกิจประมาณหกเดือนปีหนึ่งถึงสองปีแล้วแต่พอ cycle นี้ขานี้มันค่อนข้างเคลียร์มากขึ้นว่ายังไงตัวเรื่องของ politics ก็จะจบอะไรต่างๆฉะนั้นหุ้นก็ไปได้นะครับผมก็เราก็มองเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เหมือนกันนะครับผมในระยะต่อไป หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ในขึ้นต่อไปเหมือนกันนะครับผมในภาพของหุ้นไทยนะครับผมนะในเรื่องของทิศทางของหุ้นโลกเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยในเรื่องของด้านพวกเทคโนโลยีเนี่ยเราก็ยังมองภาพที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมถึงแม้ว่าการแข่งขันระหว่างอเมริกากับจีนยังจะค่อนข้างรุนแรงอยู่ต่อเนื่องแต่สิ่งที่ค่อนข้างชัดเจนว่าอเมริกาเนี่ยเขายังเป็น top อยู่นะฮะก็คือเรื่องของนวัตกรรมนะเรื่องของนวัตกรรมอะไรต่างๆมันก็ยังสามารถที่จะผลักดันได้นะถึงแม้ valuation จะยังค่อนข้างสูงแล้วก็มีพัฒนาการอะไรต่างๆที่ที่เรียกว่าแข่งกันในในฝั่งของอเมริกากับจีนนะฮะแต่ว่าเรื่อง tech ก็ยังไปได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแน่นอนแต่ว่าความเสี่ยงในระยะต่อไปก็อย่างที่ได้เรียนไปนะว่าถ้าเผื่อทางฝั่งของเอ่อถ้าเนี่ยความเสี่ยงด้านเอ่อเรื่องของหนี้สาธารณะจะมีมากขึ้นในระยะต่อไปผสมผสานกับตัวเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยเราก็อาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้โดย key indicator หลักๆที่ผมติดตามก็คือตัวสิบปีผลตอบแทนพันธบัตรนะครับผมยุโรปก็เป็นทิศทางที่เรียกว่าน่าจะโอเคในระดับหนึ่งเพราะว่าเรามองภาพตัวเรื่องของเศรษฐกิจยุโรปนี่มีทิศทางที่ที่ดีขึ้นในปีหน้าซะด้วยซ้ำนะครับผม
ค่ะ
cycle ที่เขาลดดอกเบี้ยมาอย่างต่อเนื่องอย่างที่น้องเอ็ดดี้ว่าก็จะเป็นตัวที่ช่วยในแง่ของของของเศรษฐกิจ forward ในในปีหน้าด้วยเช่นกันนะครับผมนะในจีนเนี่ย เรามองว่า อย่างที่น้องเอ็ดดี้พูดเลย anti involution เนี่ย คือคือภาพเศรษฐกิจใหญ่ของจีนเนี่ยนะครับผมขออนุญาตไม่ลงกราฟแล้วกันเพราะว่ามีมีเยอะไปหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแล้วเราจะเหนื่อยนะครับผมเอาเล่าให้เรียนให้ให้ฟังแล้วกันนะในภาพของจีนเนี่ยสิ่งสิ่งที่เรามองคือจีนเขายังมีหลายวิกฤตอยู่ในแง่ของเศรษฐกิจนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินฝืดไม่ว่าจะเป็นในแง่ของกับดักสภาพคล่องจะเห็นว่าปล่อยสินเชื่อเรียกว่าปล่อยตัว
ค่ะ
เอ็ม ทู หรือว่าปริมาณเงินเข้าไปสินเชื่อก็ยังเติบโตชะลอลงอยู่ต่อเนื่องนะยังเป็นภาพในแง่ของวิกฤต ตัวเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์ยังมีภาพอยู่อย่างนั้นเลยนะครับผมแต่ว่ามาตรการต่างๆที่เขาช่วยอย่างเต็มที่ทั้งการเงินการคลังที่ผ่อนคลายต่อเนื่องเนี่ยมันก็ช่วยสนับสนุน ไปได้เลี้ยงไปได้จนกระทั่งหุ้นมันมันขึ้นต่อเนื่อง anti involution ที่น้องเอ็ดดี้ว่าเนี่ยในมุมของผมแล้วกันผมมองว่ามันจะ แย่ต่อเศรษฐกิจในระยะสั้นแต่จะดีต่อหุ้นนะครับผมนะคือแน่นอนการแข่งขันการที่พยายามปรามในเรื่องการแข่งขันซึ่ง involution มันคือการแข่งเหมือนเหมือนงูแล้วไปกินหางตัวเองอ่ะมันแข่งกันจนเลือดสาดเราเคยคงได้ยิน
ค่ะ
Red Ocean เนี่ยมันไม่ใช่ Red Ocean ธรรมดามันคือ Blood Ocean อ่ะมันกัดกันจนเลือดตายหมดเพราะว่าคนจีนเขาแข่งในเรื่องเก่งในเรื่องของการแข่งขันใช่ไหมฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้มันเลยไปไหนไม่ได้แล้ว price war ก็เหมือนสงครามส่งด่วนอ่ะคือ ตายกันทั้งหมดนะถ้าถ้ายังทำอย่างนี้อยู่ฉะนั้นการคุมเนี่ยจริงๆมันถูกต้องแต่ มันจะทำให้ เอส เอ็ม อี ตายนะครับผมอย่างที่น้องเอ็ดดี้ว่าเลยคือการที่คุณไป freeze เขาไม่ให้คุณลดราคาฉะนั้นของที่จะขายได้ในระยะต่อไปต้องเป็นของที่มีคุณภาพดี ใครล่ะที่จะมีอำนาจที่จะทำให้ของมันมีคุณภาพดีอยู่ได้ก็ต้องเป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่มีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งใช่ไหมจะเสี่ยวมี่ของพี่มี่หรือว่าจะจะเป็นตัวอื่นๆอะไรต่างๆก็ตามนะเห็น
ตกลงพี่มี่แกเป็นเจ้าของ
เห็นแกบอกว่าไปคุยกันที่หาดใหญ่แกแกพูดบนเวทีแกบอกว่าเนี่ยคงเป็น หุ้นที่พระเจ้าส่งมาให้เขาเพราะชื่อเหมือนกันเขาชื่อมี่ <laughs> หุ้นก็เสี่ยวมี่นะครับผมเขาก็เลย
แต่คือหุ้นใหญ่จะได้เปรียบ
ก็เลยเชียร์นะแต่ว่า point ใหญ่ก็คือมันต้องเป็นบริษัทที่มันเป็นด้านเนี้ยนะครับผมฉะนั้น
ค่ะ
เรื่องของตัวภาพหุ้นจีนเนี่ยก็เราก็ยังเชียร์ tech ในระดับหนึ่งจริงๆเรามีทั้ง ดี ดับเบิลยู อะไรต่างๆก็ก็มีนะครับผมในการที่จะสามารถที่จะลงในในหุ้นจีนได้ในในส่วนของเรานะครับผมนะ
ค่ะ
เรื่องของตัวผลตอบเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลนะครับผมเราซื้อกระจายติดไว้ได้ถ้าซื้อซื้อตัวสั้นๆตัวยาวเนี่ยถือว่าอาจจะมีความเสี่ยงในระดับหนึ่งนะครับผมนะก็ก็อาจจะดูในภาพนั้นความเสี่ยงในแง่ของถ้าหุ้นกู้ในเมืองไทยเนี่ยอาจจะยังคงต้องระมัดระวังอยู่นะครับผมนะเศรษฐกิจถึงแม้จะดูสัญญาณฟื้นแต่ว่าตัวเศรษฐกิจจริงเนี่ยมันกำลังจะแย่ลงในระยะต่อไปฉะนั้นถึงแม้หุ้นจะไปได้ถึงแม้ตลาดเงินตลาดทุนจะไปได้แต่แต่เศรษฐกิจมันยังตามอยู่ก็ต้องระมัดระวังนะครับผมนะตัวทองคำเนี่ยเราสนใจนะครับผมตัวผมเองเนี่ยผมค่อนข้าง pro ในระดับหนึ่งเพราะว่าผมเชื่อในภาพในระยะยาว de-dollarization เนี่ยมันมันสำคัญในขณะที่มันยังไม่มี currency ไหนขึ้นมาแทนได้ในระดับหนึ่งนะครับผมนะฉะนั้น สินทรัพย์อย่างทองคำก็ยังจะเป็น demand ทั้งทั้งในแง่ของ central bank ทั้งในแง่ของประเทศ ขนาดใหญ่และก็ประเทศกำลังพัฒนาฉะนั้นภาพพวกนี้เป็นสิ่งที่เรา มองภาพอยู่
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ